นี่ค่ะ เปิดโปรเจกต์พิเศษค่ะ คุณปอน
เออหลากหลายมากคุณปอนค่ะ
หลากหลายมาก
เออ
มีอะไรบ้าง
ครับ
เริ่มเริ่มเรื่องแรกก่อนเลย
เริ่มเลยค่ะ
หายใจยังไม่ทันอยู่เลยฮะ
เออ
โอเค โปรเจกต์แรกก็คือ Girl Love นะครับ ผมว่าจริงๆนับเป็นซีรีส์ดีๆ เรื่องหนึ่งดีกว่าที่ตัวละครเป็นผู้หญิงเยอะหน่อยนะใช้คำนี้นะครับ แล้วก็ผมดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับผู้หญิงที่ผมชื่นชม คือจริงๆ คนที่ยืนอยู่หรือคนที่มาประกาศในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นใครผมเป็นคนที่ผมชื่นชม ในความตั้งใจแล้วก็สิ่งที่เขาเป็นมาแล้วเราพูดคุยกันมาเยอะ จนแน่นอนผมอยากเห็นซีรีส์ Girl Love ที่นำแสดงโดยกระแตแล้วก็โยเกิร์ตแล้วก็น้องสีน้ำคือ คือผมเป็นคนยังติดใจเรื่องแอคชั่นอยู่ตั้งแต่ตอนทำ KinnPorsche ครับก็รู้สึกว่าแบบมันมีเสน่ห์นะ โดยเฉพาะคนไทยเนี่ยทุกแอคชั่นของคนไทยมันจะมีsense ของความสนุก แล้วก็ของมวยไทยอยู่ในนั้น แน่นอนนี่คือนักมวยไทยจริงๆอ่ะ คือเราไม่ต้องกังวลว่าคุณจะเตะต่อยได้ไหมคือเขา inner เขาเป็นอย่างนั้นแล้วก็น้องสีน้ำเนี่ยเรียกได้ว่าเขาครบเครื่องนะครับเป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติ นักยิมนาสติกทีมชาติ แล้วก็เราดูเขามานานใช้เวลาเขามาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นซีรีส์แอคชั่น Girl Love ที่ real และสนุกมาก แล้วก็ด้วย sense เนี่ยเป็น comedy มันจะไม่ย่อยยากเกินไป เราก็ได้ผู้หญิงที่ผมรู้สึกว่า เธอสวยเหลือเกิน แล้วเธอแข็งแรงเหลือเกินกับเรื่องราวที่ผ่านมา มันเหมาะกับบทนี้จริง ๆ นะครับ ก็โยเกิร์ต
เรื่องเนี้ย เราจะหยิบอะไรมาเล่นบ้าง คนดูจะได้เห็นอะไรบ้าง
เอาง่ายๆเลยครับ มันเป็นมันเป็นซีรีส์ที่คุณจะเห็นความสนุกของ sense แบบไทยๆ คือมันเอาอ่ะ spoil แล้วกันตัวละตัวละครตัวละครนี้จริง ๆ แล้วก็คือเป็นโจรนะครับ เป็นโจรสาวไฮโซ
นั่นแหละนี่แหละ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีความหลอกลวงเต็มไปหมด แต่เป็นหลอกลวงแบบสนุกสนุกแล้วมาเจอกับยายคนนี้ซึ่งในเรื่องในบทเขาเป็นช่างแต่งหน้านะช่างแต่งหน้าที่ชอบต่อยมวยนะครับก็มีน้องสาวคนนั้นน่ะเป็นน้องสาวต่างแม่คือน้องสีน้ำเนี่ยเขาก็ดูแลกันมาก็เป็น feel แบบ TikToker influencer อะไรอย่างเงี้ยจนบังเอิญมาเจอเหตุการณ์ที่เห็นข้างบนเวทีนั่นน่ะคือเหตุการณ์เริ่มต้นของเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็เหมือนที่ pilot จะเล่าต่อไปมีประมาณ แปด อี พี
อย่างโยเกิร์ต
ที่โจรสาวค่ะว่าไงบ้างคะโยเกิร์ต
อ่ะโจรสาวโจรสาว
ยังไงคะ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วค่ะ เพราะว่าตกปากรับคำกับเขาไปแล้วว่ายังไงก็จะมาจอย Be On Cloud แน่ๆ ก็อย่างที่บอกไม่พร้อมก็ต้องพร้อม แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็คือเปิดใจรับทุกบทบาท เปิดใจใน experience ใหม่ๆ การทำอะไรใหม่ๆ พี่ปอนถามว่า เอ้ยแบบกล้าเล่น Girl Love ไหม ก็พูดเลยกล้าค่ะ
นี
เออมี่มีอะไรจะให้เสียอีก เพราะฉะนั้นก็คือพร้อมค่ะพร้อมมาก
อืม
จริงๆ เหตุผลหลักเลยที่ตัดสินใจรับเรื่องเนี้ยคืออะไรอะคะ
เป็นคนตลกค่ะ
จริง
อ่ะ
เหรอ
ที่เหตุผลและเหตุผลแล้วค่ะโยรู้สึกว่ามันแปลกใหม่สำหรับโย มันไม่ได้จำเจเป็นบทบาทที่โยเคยได้รับอะไรเงี้ยวายแบบนี้ comedy แบบนี้ action แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยโยไม่ค่อยได้รับบทบาทนี้ ก็พร้อมที่จะแบบว่ามีทักษะใหม่ๆเจอโลกใหม่
อืม
ๆ อะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็น choice ที่ดีมากๆค่ะ
อืม
แล้วกระแตล่ะ
ครั้งแรกเลยไหมคะ ที่เล่นซีรีส์
ค่ะ
ครั้งแรกสิคะ
กระแตละ
เออ
ครั้งแรก
เราต้องเราต้องทำความเข้าใจกับความรักรูปแบบนี้ยังไงบ้างค่ะเอาโยเกิร์ตก่อนก็ได้เราค่อยกระแต
จริงๆไม่ได้ไม่ไม่ได้ต้องโยว่ามันไม่ได้ต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติม เพราะว่าในแบบชีวิตประจำวันทุกวันเนี่ยก็มีความรักเรื่องราวแบบนี้ให้ได้เห็นได้พบได้เจออยู่แล้วก็ คิดว่าไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม
แสดงว่าเราน่าจะเข้าใจแล้วก็สามารถถ่ายทอดเรื่องราวแบบ ความรัก
คิดโยโยโยคิดว่าไม่น่าจะยากเกินไปอย่างที่บอกว่าอย่างเช่นมาทำงานในวันนี้ทุกวันน่ะก็เจอเรื่องราวอะไรประมาณนี้ ให้เราได้สัมผัสได้เราเห็นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ยากเกินไปเนาะ
กระแต
ไม่ยากเลย
ยังไงคะลูก
ค่ะสำหรับกระแต
อ่า
ความจริงคือชอบคนสวยอยู่แล้ว เป็นคน
นี่
เป็นคนเป็นคนชอบผู้หญิงค่ะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะชอบผู้หญิง คือถ้าแบบว่ามีผู้หญิงสวยๆเดินมากับมีผู้ชายหล่อๆเดินมาเราเราดูผู้หญิงก่อน ก็เลยไม่รู้ว่าสรุป มันยากไหมนะสำหรับการเล่น Girl Love ไม่น่าจะยากเลย
แต่ตอนถาม <laughs> ไม่ได้ลังเลเลยนะครับ คือเขาเขาดูอินมากคือจริง ๆ ต้องบอกว่า กว่าจะได้มาอยู่ด้วยกันน่ะเนี่ยไม่ใช่แค่มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้คือมาอยู่ใน Be On Cloud เราคุยกันเยอะมาก
คุยกันเยอะค่ะ
คุยกันเยอะจริงๆอะครับเพราะว่าอยากจะรู้ว่าไปด้วยกันได้อย่างอย่างโยเนี่ยเขายอมจะเรียนการแสดงใหม่ คือเป็นให้ way ของ Be On Cloud เราก็อยากจะแบบโอเค คุณจะเป็นใครไม่รู้คุณจะมีประสบการณ์เป็นกี่ปี วันนี้เราต้องมาฝึกกันใหม่เนาะอย่างกระแตเหมือนกัน ก็ต้องมาแบบคุณจะเต้นเก่งเริ่มใหม่
เริ่มใหม่เลย
ก็เลยรู้สึกว่า สองคนนี้เขาเหมาะกันอะผมเห็นแล้วคือผมชอบเส้นของความคำที่เรียกว่าเคมี ผมว่าเคมีแรงมากแล้ว ในเหตุการณ์ต่างๆ ที่พามาถึงวันนี้ของการอยู่ในวงการของเขาผมว่ามันมันเหมาะกับบทนี้มาก
ปอนต้องดูเคมียังไงบ้างในการจับ match กันมันต้องเป็นคนนี้มันต้องเป็นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยคำถามนี้ดีมากเลย ผมพูดจริงๆนะผมเป็นหนุ่มที่ชอบจิ้น อันนี้คือแบบผมไม่ได้สร้าง character นี้ขึ้นมา ผมก็ผมเป็นมาก่อนแล้วแหละ ก่อนที่ผมจะมาทำ Be On Cloud คือผมดูซีรีส์วายหลายเรื่องมาก จน Girl Love เนี่ยผมก็ดูคือผมเป็นคน ถ้าผมเห็นแล้วผมรู้สึกฟิน แล้วผมจินตนาการไปได้ว่าเขาอยู่ด้วยกันแล้วผมอินอ่ะ ผมก็ ก็อยากทำซึ่งอันเนี้ยไม่ได้แปลว่าชีวิตจริงคือต้องแยกก่อนว่าชีวิตจริงคือเรื่องหนึ่ง แต่พอมันมาอยู่ในเรื่องแล้วเราเรามี character ใส่เข้าไปแล้วเราทำบทด้วยอะครับ เรารู้สึกว่าผมเข้ามากเลย แล้วผมผมอยากเห็นโยเกิร์ตเป็นโจรเอาจริงๆคือผมว่าผมว่าโจรผู้หญิงที่ดู look เนี้ยมันไม่ค่อยเห็นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าสนุกดี
จะได้เห็นกันเมื่อไหร่กับโปรเจกต์
โปรเจกต์นี้
เออ <laughs> ผมว่าไม่เกินปีหน้าก็คือปีหน้าเพราะว่าจริงๆอะใกล้แล้วตอนนี้เราผมทำบทมาเกินครึ่งทางแล้ว
อาโปก็ได้มีส่วนร่วมในบท
ใช่
ด้วย ยังไงคะโปกับเรื่องนี้เราแบบนั่งแท่นเป็น
ก็ก็ พยายามใช้ประสบการณ์ทั้งหมดที่อยู่ในวงการมาว่าเออ คือการที่ทุ่มเทกับตัวละครหนึ่งแล้วเราต้องเข้าใจ background ของแต่ละคนจริงๆอ่ะว่าเขาคิดอะไรอยู่เขาถึงทำสิ่งนั้นออกมาให้ทุกอย่างมันมันมีเหตุผลในการกระทำเพราะเชื่อว่ามันจะเข้าถึงความรู้สึกคนนะครับว่าเฮ้ยจริงๆคนนี้คือเหมือนฉันเลยคนนี้คือเหมือนฉันเลยแล้วมันเหมือนจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว ฉันฉันก็เป็นแบบนี้แหละแล้วมันก็มีคนแบบนี้อยู่อะไรเงี้ยงั้นโปคิดว่าเขาจะมีกำลังใจการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นก็รอติดตามครับว่าบทจะเป็นยังไงแล้วหรือว่าแต่ละคนจะแสดงออกมาเป็นยังไง
เราตื่นเต้นกับ
คือพวกเขาเก่งกันอยู่แล้วครับ
เราตื่นเต้นกับโปรเจกต์ เราตื่นเต้นกับโปรเจกต์นี้ยังไงบ้างอาโป
โปรเจกต์นี้ยังไงบ้าง
มันตื่นเต้นมากตรงที่ คือโปก็ไม่เคยมาอยู่ตำแหน่งที่ โฟกัสบทแล้วก็ ในการที่พูดคุยกับ ตัวละครอื่นๆนะครับคือปกติจะทำแต่กับแค่ตัวละครตัวเองเราก็จะไม่ได้ไปดูตามติดชีวิตคนอื่นเนี่ยเราจะดูทั้งเรื่องแต่ทีเนี้ยเราดูทั้งเรื่องแล้วก็ดูทั้งตัวทุกตัวละครนะว่ามันสัมพันธ์กันยังไงขึ้นต้นยังไงกลางไงจบยังไงก็รอติดตามครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
คือจริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เวลาทำอะไรอ่ะเราก็ปรึกษาเพราะว่าอโปเขาประสบการณ์เรื่องการแสดงมากกว่าผมนะครับผมก็ได้อะไรจากเขามาเยอะจนผมรู้ว่าเอ้ยเขามีความสามารถทางด้านนี้เพียงแต่ว่าเขาอ่ะอาจจะไม่ได้ใช้มันออกมาเรื่องนี้ก็เลยแบบเฮ้ยโปมาลองหน่อยแล้วระหว่างที่พล็อตทั้งหมดที่เนี่ยมันเกิดมีการลองถามกันแล้วเขาเห็นภาพเดียวกันผมเลยเฮ้ยถ้างั้นทำเลยถ้างั้นโปมานั่งตรงนี้มาช่วยเป็น acting coach มาช่วยเป็นคนทำพล็อตทำเรื่องตัวละครกันอย่างเงี้ยครับ
คนหนึ่งค่ะที่ได้มาร่วมงานกับ
ค่ะ
Be On Cloud
ค่ะ
หาตัวจับยากค่าตัวแพงที่สุดในโลก
ถูกต้องค่ะ ก็อันนี้สื่อถ้าเกิดมี ซี เอ็น เอ็น ป่ะคะ หรือกลุ่ม Morning America
อ่ะลองลองพูดภาษาอังกฤษเลย
เออ
อ่าเริ่มเลย
ไม่ได้เลยค่ะ
เอาเป็นไงบ้างคุณฝนกับมา
ก็ดีใจค่ะตื่นเต้นนะคะ ที่ได้แบบว่ามาร่วมงานกับปอนนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาเล็งเห็นอะไรนะคะ แล้วก็มีอะไรใหม่ ๆ ให้ทุกคนได้เอ่อติดตามกัน เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกของเราด้วยที่ทำซิทคอม แล้วก็เป็นครั้งแรกของปอนด้วยที่ทำซิทคอม
อะไรที่ยากที่สุดในการร่วมงานกับ Be On Cloud ณตอนนี้
ก็ ณตอนนี้นะคะ ดื่มเหล้าเยอะๆค่ะ แล้วก็ เราปวดตับแล้วค่ะตอนนี้ค่อนข้างปวดตับนะคะ ไม่ใช่ค่ะล้อเล่นนะคะ ก็คือโปรเจกต์ก็คือ run ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้ว่าก่อนที่มันเอ่อบทจะจบนี่คือใครจะตายก่อนกันนะคะ ไม่ใช่ค่ะล้อเล่นค่ะ ก็เอ่อ ก็สนุกดีคิดว่ามัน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 น่าจะเป็นอะไรใหม่ ๆสำหรับปีหน้าที่ได้เห็นซิทคอมนะคะ ก็ เออก็ตื่นเต้นแหละไม่รู้จะพูดอะไรว่ามันตื่นเต้นเพราะว่าเราก็ไม่เคยทำเนาะรอดูอย่าเพิ่งเขียนด่านะ
คือคือผมว่า
เออ
sense ที่ผมเห็นจากฝนนะครับคือผมตามดูเขาตั้งแต่ช่วงที่เขาเพิ่งเดบิวต์เป็นดาราใหม่ๆนะครับ
เออ
ก็ตอนแรกผมก็คิดว่า
แล้วตอนนี้เป็นอะไรดี
เออคนนี้ก็คือเป็นเป็นทุกอย่างพิธีกรพิธีกรคือวุ่นวายไปหมดแล้วผมรู้สึกว่า sense ที่เขามีคือความสด แล้วผมรู้สึกว่า Be On Cloud ชอบความกวนๆกับความสดและอย่างที่บอกว่าจริงคนไทยพื้นฐานน่ะเป็นคนสนุกผมอยากให้ความสนุกมันแบบ
คนไทยไปเรื่อย
เออคนไทยเท่ากับแบบอะไรก็ได้อะไรเงี้ยผมอยากให้มันเป็น sense นั้นคือไม่ต้องติดฟอร์มเยอะ
ค่ะ
เนาะเราอยากจะทำอะไรแบบนั้นลองดูอาจจะแบบมีคนเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่พวกเราเข้าใจแน่นอนว่า
ได้
เราอยากให้คนมีความสุขและ enjoy ผมว่า entertain นะวันนี้มัน ความบันเทิงมันต้องมาในรูปแบบไม่งั้นออนไลน์อาจจะไม่มาถ้าเกิดสมมติต้องการเป๊ะๆหมด
ค่ะ ค่ะ
ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยสบายดูแล้วบันเทิงหัวเราะไปด้วยกันไม่ต้องไปคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม จอยๆนะคะ
จอยๆครับ
ค่ะ
อ่ะคุณกรณ์ฝากหน่อยค่ะโปรเจกต์แฟนแฟนฝากหน่อย
ก่อน
โปรเจกต์มีเยอะมากเลยครับเอาอันไหนก่อน
ได้ทุกอย่างอยากอยากฝากอะไรได้เลย
โอเค ก็ อย่างเริ่มครับ Girl Love เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของ Be On Cloud นะครับจริงๆผม ผมก็รอมานานแหละอย่างที่เล่าบนเวทีทั้งหมดเรื่องจริงผมรอผมรอจิ๊กซอว์ที่ครบเพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้วแหละว่าอะไรที่เรารีบหรือว่าเราไม่ชัวร์เนี่ยเราจะเหนื่อยเหนื่อยทีหลังเลยนะเพราะเรื่องนี้เราพร้อมมากนะครับส่วนเรื่องซิทคอมแน่นอนอันนี้เป็นแบบอย่างที่บอกว่า ผมยังอยากดูเลยคือสมัยก่อนผมเป็นคนติดซิทคอมทุกวันนี้ซิทคอมต่างประเทศที่แบบกล้าๆหรือว่ากล้าเล่นกล้าโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยมันมันทำให้เราบันเทิงแล้วทำไมคนไทยจะไม่กล้าทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอเป็นค่ายที่กล้าทำแล้วเอาผู้หญิงกล้าๆมานะครับส่วนอโปกับหมีเนย
กล้าเกิน
น้องเนยกับอโปเนี่ยเป็น เป็นสิ่งที่เหมาะสมกันมากอย่างที่ผมรู้สึกคือผมชอบเขามันตั้งแต่แรก คือถ้านับว่าผมเห็นเซนส์ว่า เขาต้องเขาต้องเป็นที่รักแน่ๆเลยอะครับแล้วก็อยากให้คนไทยภูมิใจไปด้วยกันเหมือนที่เราพยายามทำให้นักแสดงไทยไประดับโลกวันนี้ผมอยากจะพาน้องเนยไประดับโลกด้วยกัน
อืม
ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็โปรเจกต์สุดท้ายทำกับพี่บอยนะครับก็
อืม
ก็จริงๆพี่บอยเป็นไอดอลผมคนหนึ่งในวงการบันเทิงที่เขาก็ไม่ใช่แค่อยู่นานอ่ะเขาอยู่ได้ดี
อืม
แล้วละครสมัยก่อนของเขาก็เหมือนความคิดแบบเราคือเราอยากจะทำงานคุณภาพ
อืม
ต่อให้มันจะต้องใช้เวลาพิสูจน์อ่ะผมว่าพี่บอยเขาพิสูจน์แล้วว่าเขาเขาเจ๋งจริงวันนี้ก็เลยเอาละครเก่ามาลองรีเมคเป็นวายแต่ใครที่คิดว่าเรื่องไหนดีแนะนำกันมาได้เลยนะครับเพราะตอนนี้เรารอไอเดียจากทุกคนอยู่
แสดงว่าณปัจจุบันนี้กับ ละครของช่องวันก็ยังประกาศตามหาพล็อต
ใช่ครับ
อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับคือคือเอาเอางี้ผมอยากได้ละคร
อืม
ละครบทประพันธ์เรื่องอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่ามันสนุกถ้ามาทำเป็นวายนำเสนอกันเข้ามาเราพร้อมจะ develop ไปด้วยกันคือแนะนำได้เลยของช่องไหนก็ได้เพราะว่าบทประพันธ์จริงๆอ่ะไม่ได้อิงอยู่กับช่องคุณคิดว่าเรื่องไหนอ่ะเราพร้อมจะไปควานหามาแล้วผมจะทำกับพี่บอยให้เป็นวายที่ดีที่สุด ครับ
คือแค่เปิดตัวว่าจะมีร่วมงานกับช่องวัน หลาย ๆ คนก็รอรอเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเซอร์ไพรส์เลย
ขอบคุณครับ
อันนี้คือทุกคนแบบรอตื่นเต้นได้เลยใช่ไหม
ตื่นเต้นได้ทุกอันที่พูดมาเพราะว่าผมก็ยังตื่นเต้นอยู่ เพราะทุกวันที่เห็นก่อนบนเวทีเราก็อัปเดตทุกวันคือผมว่างานบันเทิงตอนนี้มันต้องอัปเดตทุกวันเราก็ต้องเปิดใจแหละในทุกๆแบบนะครับเราก็เลยสนุกไปกับมัน
โอเคไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มานะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ